ดีครับ FC นะครับพบกับช่องช่างตั้มกกอกเนาะ ตอนนี้ก็พี่เดี่ยวก็มา หาที่พักแล้วนะครับ นี่ก็คือพี่เดี่ยวนะครับเนาะ ครับเราก็มาหาที่พักเรียบร้อยแล้วนะครับ FC เนาะ ใกล้ๆกับ ศาลกรุงเทพใต้นะครับศาลแพ่งกรุงเทพใต้เนาะ นะครับพี่เดี่ยวก็พาเรามานะครับ FC เนาะ ก็มาถึงนี่ประมาณ ตี 5นะครับพี่น้อง FC ตี 5เนาะ ก็ไปดูศาลอะไรเรียบร้อยแล้วแหละเนาะก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ FC เนาะ เทลลี่ก็เข้าไปจองห้องแล้วเนาะ น่าจะคืนละเท่าไหร่เนาะ700หรือเปล่า700หรือ800หรือเปล่านะครับ FC ยังไม่รู้เนาะ นะครับ นี่นะครับบรรยากาศนะครับตอนนี้เนาะ พี่เดี่ยวก็พานำทางเนาะ ก็นัดเจอกันที่ปั๊มนะครับนะ แถวดินแดงนะครับ FC เนาะพี่เดี่ยวก็พามาเนาะ พามาเรียบร้อยนะครับ FC เนาะ
นอนอย่างเดียวเลยจ้ะ นอนอย่างเดียวเลย
<laughs> เออ
คือราคาค่าห้องอ่ะ790 แล้วก็ต้องมัดจำ300ก็เป็น1,090
อ๋อเจอ อ๋อ
บาท ต่อห้อง
มาจำ ต่อห้อง
แต่พอออกแล้วเขาจะคืนให้300แต่คือนอนอย่างเดียวนะ ราคานี้อ่ะ
อืม
ไม่มีอาหารเช้าไม่มีอะไร
โอ้
<laughs> 790
เอา ก็ธรรมดาเนาะ มันอยู่ในเมืองเนาะ
ห้องน้ำอยู่ไหนวะ ห้องน้ำอยู่ห้องไหน
ต้องถามเขานั่นแหละ นี่นะครับ FC เนาะ ก็มาถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ FC เนาะ เจ้าคุณก็มาด้วยพี่นรินทร์ก็มาด้วยนะครับ FC นะ
แต่ว่า โรงแรมเนี้ยพี่เดี่ยวหาให้ดีมาก
ครับผม
คือศาลน่ะเดินไปก็ได้
เดินไปก็ได้เนาะ
เออเราขี่รถมาเมื่อกี้แป๊บเดียวเนาะ
ครับผมอันนี้ต้องขอบคุณพี่เดี่ยวมากเนาะ
เดี๋ยว นะคะขอบคุณพี่เดี่ยวนะคะขอบคุณพี่เดี่ยวที่
ครับผม ขอบคุณพี่เดี่ยว
นำทางเดี๋ยววันนี้เราจะไป
ครับเป็นธุระให้เนาะ
ใช่
นะครับ
เราจะไปเพชรบุรี
เพชรบุรีนะครับพี่น้องเนาะไม่รู้ไปหาใครนะครับ <laughs>
เนี่ย
โอ
ไฟ้ตกรถต้องไป
ยตายแล้วเนาะ
ไฟเบาะนอนไฟต้องขึ้นรถก่อนแล้ว
อ๋อเบาะนอนด้วยนะครับต้องขอบคุณพี่เดี่ยวนะ
มาเดี๋ยวผมขับไปให้
ครับผมขอบคุณพี่เดี่ยวนะครับ
แล้วพี่นรินทร์นั่งหน้าได้
เดี๋ยวเอานี้ก่อน
เห็นไหม
ครับผมเอาเดี๋ยวผมนั่งหน้าก็ได้ต้องขอบคุณพี่เดี่ยวพี่เดี่ยวก็รอตั้งอยู่ในปั๊ม
ไปเดี๋ยวเจอกันเพชรบุรี
ประมาณกี่โมงพี่เดี่ยวรอผมอยู่นั่นนะ พี่เดี่ยวมารอที่ปั๊ม
ผมไม่ได้นอนเลย
ไม่พี่เดี่ยวออกมาตอนไหนมาถึงปั๊ม
ไม่ใช่ผมมาวิ่งหาโรงแรมก่อน
อืม
แล้วก็ถึงไป
อ๋อ
อืม
เพราะ
ตอน
ตอนที่ผมคอมเมนต์ไปว่าเดี๋ยวเจอกันน่ะ แล้วผมกลับมาจากนู่นวังน้อย
ประ มาณตีอะไรพี่เดี่ยว ตี 1หรือเปล่าถึงตี 1ไหม
ใช่
โอ้ผมมาถึงนี่ประมาณตี 5นะพี่เดี่ยวเนาะ
<laughs>
นี่นะครับพี่น้อง FC นะครับผมนะ ก็จะพากันออกเดินทางนะครับ ให้พี่เดี่ยวขับนะครับ FC เนาะ เราก็จะออกเดินทางต่อนะครับ FC นะ ออกเดินทางต่อนะครับ FC
ขึ้นมา
นี่กี่เกียร์เนี่ย
5ครับ
เอาเสื้อแขนยาวมาโอ้ย ที่นั่งทับ เอามา ไม่จะใส่เหรอ ก็หนาวป่ะ
นี่นะครับก็พากันไปแล้วนะครับ FC เนาะ
เฮ้ย
อุ้ย
ยังไม่ชินยังไม่ชิน
โอ้ยเปียกหมดแล้ว
อะไรเจ้าคุณเยี่ยวบ่
เยี่ยวหกหมดแล้ว
จริงดิ
โอ้เจ้าคุณเยี่ยวหกหมดแล้ว
เอาทิชชู่มาหน่อย ใต้ตีน
เดี๋ยว
มีนี่
นี่นะครับ FC เราก็ ออกเดินทางไปต่อนะครับนะ
ประตูไหนปิดไม่ได้ไม่รู้ ฮะ
อะไรนะ
ประตูไหนอ๋อปิดนั่นแหละประตูเราเอง
เป็นเนี่ย นี่นะครับบรรยากาศนะครับตอนนี้เนาะ
นี่มันโอ๊ย
ก็ไม่ไกลเท่าไหร่เนาะพี่เดียวเนาะ
แต่กลางวันนี่ รถติดมาก
กลางวันติด
เพราะตรงนั้นมันเป็นสะพานปลาไงมีแม่ค้าเขามารับปลารับอะไรใช่ครับสะพานปลากรุงเทพมหานคร
อ๋อเป็นสะพานปลา ปลามาจากไหนพี่เดียวครับ
ก็เรือเข้ามาครับ
อ๋อเรือ
แล้วเรือเข้ามาแล้วบางทีก็รถห้องเย็นมันเข้ามา
โอ้ครับผมเนาะ อยู่ใกล้ๆนี่เองเนาะ
ใช่ครับ
นี่ ตรงนี้ก็ถึงแล้วเนาะพี่เดียวเนาะ
เดี๋ยววันเรามาขึ้นศาลอ่ะเดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าข้างหลังนี่ก็ได้
เดี๋ยวเข้าข้างหลัง
ใช่เนี่ยข้างหลัง
โอ
ข้าง้ศาล
ตรงนี้เป็นข้างหน้าใช่ไหม
อันนี้เป็นถนนเจริญกรุงถนนเส้นหลักนี่คือถนนประวัติศาสตร์ของ กรุงเทพมหานครที่ว่ารถไฟรางอ่ะสมัยโบราณโบราณ
โอ
รัชกาลที่ 5
้ สมัยโบราณโบราณเนาะ
ใช่นี่คือถนนเจริญกรุง
นี่นะครับพี่น้อง
แล้วเดี๋ยว
FC เนาะ
อีกแป๊บหนึ่ง3 นาทีเราก็จะผ่านเอสทีฟ
อืม
ที่ ชิงช้าสวรรค์อ่ะ
อืม
สูงๆอ่ะเขาเรียกอะไรนะเจ๊
ไม่รู้ แม่
<laughs>
หนูยังไม่รู้แหละแต่ว่าเห็นในทีวีอยู่
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเห็นของจริง
ครับผม
โอ้ยดีดีจังมันมีพี่เดี่ยวเป็นไกด์
อืม ถ้าเรามาเองเนี่ยไม่รู้เรื่องรู้ราวแล้วนี่
โอ้ยกลางวันรถติดมากเพราะว่า
โอ้ติดทีเดียว
มันมีโรงเรียนนานาชาติอยู่ตรงนี้
ครับ
พวกฝรั่งอะไรพวกเนี้ย
ก็จะกลับรถกว่าอะไรได้เนี่ยโอ้กว่าจะเลี้ย้วได้นี่ไฟแดงไม่รู้กี่ครั้งมันขึ้น
โอ ใช่
นี่นะครับ FC เนาะ เจริญราษฎร์
เขาเสร็จหรือยังนี่
เจริญกรุง ตอนนี้ก็ 6:15
มาทางนี้สิ
ยังไม่สว่างอยู่
จะได้เห็นทาง
หน้าหนาวสว่างช้า
สว่างซะ นี่นะครับบรรยากาศเนาะ
หันมาทางนี้
เจ้าคุณก็จะมาดูตึกเจ้าคุณบอกนะครับ
ค่ะ
<laughs> เราจะไปต่อกันนะครับพี่น้องไม่รู้จะไปต่อที่ไหนนะ จะพาพี่เดี่ยวไปบุกเพชรบุรีแล้ว
เราจะไปถิ่นตาอ้วก
<laughs> จะพาพี่เดี่ยวไปบุกเพชรบุรีนะครับ FC นะ เอาไปบุกแต่ถิ่นเราเราไปบุกถิ่นเขาบ้าง
เนี่ยเจ๊ เนี่ย
ไหน
ที่ว่าชิงช้าอยู่ที่เนี่ย
ไม่เห็นอะไรเลยตอนนี้
เออมันมืดมันมืด
มันมืด
เนี่ยครับ กลางวันสวย
อยู่ตรงนี้เนาะ
ใช่ครับ เนี่ยเห็นป่ะเนี่ยเจ๊เปิดกระจกดูดิ ข้างในข้างในข้างในเนี่ยข้างในสวย
ไหน
นี่นะครับบรรยากาศนะครับเนาะตอนนี้ก็ 6 โมงกว่านะครับเนาะ
ฝั่งไหนอะฝั่งขวานี่เหรอ
ฝั่งขวาครับ
สายๆนี่รถติดเนาะพี่เดียวนี่เนาะ
ใช่ครับ
คนยังไม่เยอะนะครับ รถยังไม่เยอะ ก็เริ่มทยอยออกมาแล้วนะ
หืม
เออ รถเยอะมาก
นี่นะครับขออนุญาตลงคลิปนะครับสวัสดีครับ